สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการลงทะเบียนนะครับ หลังจากที่เข้าสู่นี่นะครับทะเบียนรถ .com เสร็จแล้ว เราก็เลื่อนมาตรงกลาง จะเห็นรูปนี่นะครับ คลิกที่การประมูลรถเก๋งหรือถ้าใครอยากจะอ่านเอกสารคู่มือก็คลิกตรงนี้นะครับอ่ะทีนี้ก็จะมาเข้าหน้า Member Login สำหรับผู้ที่เคยประมูลกับทางเราแล้วนะครับ คือมี username กับ password ก็จะคลิกที่เพิ่มเงินวางหลักประกันนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยประมูลกับทางเราก็คลิกตรงนี้เลยครับ สมัครเข้าร่วมประมูล หรือถ้าใครยังไม่อยากที่จะสมัคร เรามาตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ ดูว่ามีการประมูลที่ไหนบ้าง แล้วดูราคาปัจจุบัน แล้วก็มาคลิกที่ร้อยเอ็ดนะครับ รอสักพักตัวนี้ก็จะขึ้นป้ายทะเบียนทั้งหมดของร้อยเอ็ดราคาล่าสุดนะครับ ถ้ามีคนประมูลราคาก็จะอัปเดตทีนี้เรามาดูที่การลงทะเบียนกันคลิกสมัครเข้าร่วมประมูล หลังจากเราเข้าที่ลงทะเบียนแล้วนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดนะครับ อันนี้คือผมกรอกเสร็จแล้ว แล้วก็จะมาลงที่ข้างล่างนะครับทำ username password ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลบัญชีธนาคารนะครับ เพื่อที่จะได้โอนเงินคืน หากเราไม่ชนะการประมูลทีนี้จะมาดูที่การลงเงินหลักประกันนะครับ การลงเงินหลักประกันก็คือเราจะลงเงินไปก่อนก่อนที่จะได้ประมูลนะครับ จะมีอยู่ สาม กลุ่มนะครับ กลุ่มหนึ่งคือตัวเลขเรียง สี่ ตัวนะครับ เช่น หนึ่ง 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 ไปถึง เก้า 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 แล้วก็กลุ่ม สอง ก็จะปิดเป็นเลขตัวเดียว สอง ตัว สาม ตัว คู่ แปด คู่ เก้า นะครับ นอกนั้นจะเป็นเลข สาม นะครับ การลงหลักประกันก็คือ หนึ่ง ทะเบียนต่อ หนึ่ง หมายเลข เราอยากได้กี่ทะเบียนที่เราจะประมูล เราก็ลงได้จำนวนเท่านั้น เช่นผมต้องการเลข เก้า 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 ผมก็คลิกนี่ แล้วก็ผมจะประมูลได้ตัวเดียว จะประมูลนอกนอกเหนือจากนี้ไม่ได้นะ ถ้าเราอยากประมูลหลายตัวเราก็คลิกเพิ่มนะครับ ตามที่เราอยากประมูลนี้เราก็กดยอมรับเงื่อนไขนะครับ อ่านเงื่อนไขก่อน แล้วก็กดนี่นะครับเมื่อโปรแกรมอนุมัติก็กดลงทะเบียนก็จะเด้งมาว่าทะเบียนที่เรากรอกเราตรวจสอบต้องดีหรือไม่เราก็พอถึงตรงนี้นะครับสำหรับท่านที่ไม่มีปรินเตอร์ก็กดเป็นบันทึกเป็น พี ดี เอฟ ไว้ก่อนนะครับ หรือถ้าใครมีปรินเตอร์ก็ปริ้นไปได้เลยนะตัวนี้ปลายทาง แล้วก็กดบันทึก อ่าทีนี้สมมุติเรากดบันทึกแล้วเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นของเรา จะมีชื่ออะไรของเราเนี่ย เราก็จะมาปริ้นออกมา แล้วก็เซ็นตรงนี้นะครับ เซ็นเฉพาะตรงนี้ แล้วก็เวลาโอนเงินก็จะดูตรงนี้นะครับ กรุงไทยสาขาร้อยเอ็ดประเภทออมทรัพย์ ตัวนี้นะครับสำนักงานขนส่งร้อยเอ็ดหลังจากที่เราเซ็นเราก็ถ่ายเอกสารเนี่ยนะครับ หลักฐานที่เราต้องเซ็นก็คือใบลงทะเบียนคือตัวนี้ที่เราปริ้นออกมาเซ็นสำเนาบัตรประชาชนก็คือสำเนาที่เราถ่ายแล้วก็พร้อมลงลายเซ็นนะครับ แล้วก็หลักฐานการโอนก็จะเป็นสลิปการโอนนะครับอ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ หลังจากที่ทำตัวนี้เสร็จเราก็ยังประมูลไม่ได้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าต้องติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อจะให้ลูกค้าแอดไลน์ไปนะครับ ถึงจะประมูลได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับการรับชมครับ